สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาทำการนะคะตรวจสารบอแรกซ์ในอาหารนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเฟิร์นก็ เลือกหมูบดนะคะ เป็นหมูบดในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ เลือกนำมาทดสอบนะคะว่ามีสารบอแรกซ์เจือปนในอาหารหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมีชุดที่ทำการตรวจสอบสารนะคะ จากมหาวิทยาลัยนะคะที่ส่งมาให้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ จะมีถ้วย A B แล้วก็ C นะคะ ซึ่งเฟิร์นได้ทำการเทตัวอย่างอาหารเหลวนะคะ ที่ทางมหาวิทยาลัยเตรียมมา อาหารเหลว A ลงในถ้วย A นะคะ อาหารเหลว B ลงในถ้วย B นะคะ แล้วก็ถ้วย C นะคะ จะเป็นหมูบดนะคะ ที่เฟิร์นเตรียมไว้นะคะ ก็จะ เรียงกันสามถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็เตรียมกระดาษขมิ้นนะคะ ที่ทางมหาลัยให้นะคะ เขียนตัวอักษร A B C แล้วนะคะ ของใครของมันค่ะ เรียบร้อยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็จะใช้ หลอดหยดนะคะ ดูดน้ำยาทดสอบบอแรกซ์นะคะ เทให้ท่วมนะคะ ท่วมอาหารนะคะ หมูบดอาจจะต้องใช้เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่ามัน แบบมันนูนขึ้นมานะคะ ใส่ให้ท่วมนะคะ โอเคค่ะ พอใส่ให้ท่วมแล้วนะคะ ก็ ใช้ช้อนพลาสติกนะคะ อันนี้ คนให้เข้ากันนะคะ คนอันแรกนะคะ ทุกครั้งที่เราคนนะคะ ก็พอคนเสร็จนะคะ ก็เอาไปจุ่มน้ำยาล้างจานนะคะ ให้สะอาดนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ ไม่งั้นมันก็จะเกิดการเอ่อเจือปนนะคะ ทำให้ผลการทดลองของเราคลาดเคลื่อนนะคะ อันนี้เฟิร์นก็จุ่มใน น้ำยาล้างจานที่เตรียมไว้ใส่แก้ว แล้วก็จะมีอีกแก้วหนึ่งที่ไว้สำหรับล้างนะคะ แล้วก็เอาทิชชู่เช็ดอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็คนในถ้วย B ค่ะ แล้วก็เราก็จะคนถ้วยสุดท้ายนะคะ ก็คือ ถ้วย C นะคะ เรียบร้อยนะคะ ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะจุ่มกระดาษขมิ้นนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ กระดาษขมิ้นก็จะเขียนตัวอักษร A B C แล้วนะคะเพื่อป้องกันการสับสนนะคะว่าเราเอากระดาษแผ่นนี้จุ่มอันไหนกันแน่นะคะ โอเคค่ะ มันก็จะเอากระดาษ A นะคะอันนี้กระดาษ A ค่ะ จุ่มลงในถ้วย A นะคะจุ่มประมาณครึ่งแผ่นนะคะ ขออนุญาตขยับนะคะ จุ่มลงไปประมาณครึ่งแผ่นค่ะ เสร็จแล้วก็วางในกระดาษพลาสติกนะคะ อันนี้ A นะคะ แล้วก็ จะเอากระดาษ B นะคะ จุ่มลงในถ้วย B นะคะอันนี้ B นะคะ และอันสุดท้ายนะคะ C นะคะเราก็จะ จุ่มลงในถ้วย C ค่ะ แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะเราก็จะ นำไดร์เป่าผมนะคะเป่าให้กระดาษขมิ้นแห้งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลการทดลองกันค่ะ แล้วก็จะทำการเป่านะคะ ปิวเลย แต่ว่าอันนี้ก็แห้งแล้วนะคะจะแห้งแล้วค่ะ นี่นะคะให้ดูผลการทดลองนะคะ ก็จะเรียงตามลำดับเลยนะคะ A B C นะคะสังเกตว่า กระดาษ A นะคะจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนจากสีเหลืองนะคะเป็นสีส้มเลยนะคะนั่นหมายความว่า ใน ตัวอย่างอาหารของ A นะคะมีสารบอแรกซ์ปนเปื้อนอยู่นะคะนี่นะคะผลการทดลอง ส่วน B นะคะไม่มีนะคะไม่มีสารบอแรกซ์ปนเปื้อนเพราะว่ากระดาษขมิ้นไม่เปลี่ยนสีนะคะแล้วก็ C นะคะซึ่งเป็นหมูบดที่เฟิร์นเลือกมานำนำมาทดลองในวันนี้ก็กระดาษขมิ้นไม่เปลี่ยนสีนะคะนั่นก็หมายความว่าไม่มีสารบอแรกซ์เจือปนอยู่นะคะ ก็สรุปผลได้ว่า มีแต่เอ่ออาหารเหลวชนิด A นะคะที่มีสารบอแรกซ์ปนเปื้อนอยู่นะคะ ซึ่งสารบอแรกซ์จริงๆแล้วก็เป็นอันตรายกับร่างกายนะคะ ถ้าหากได้รับในปริมาณที่มากเกินไปหรือว่าเกิดอาการสะสมนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะรับประทานอาหารนะคะ ด้วยความระมัดระวังนะคะ สำหรับวันนี้ก็ นี่ค่ะผลการทดลองนะคะ เห็นชัดไหมคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ A นะคะจะเห็นเปลี่ยนสีชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็ B กับ C นะคะจะเป็นปกตินะคะ กระดาษขมิ้นไม่เปลี่ยนสีนะคะ ขอจบผลการทดลองการตรวจสารบอแรกซ์ในอาหารเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ